สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับก็ทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างรวมไปถึงเด็กนักเรียนที่ได้รับผลกระทบต่อวิถีชีวิตนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปมากจากภาวะปกติหลังจากทางผลวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยสำรวจพบว่าการเรียนออนไลน์ครับส่งผลให้เด็กเกิดภาวะเครียดการบ้านเยอะฮะ จากการวิจัยนะครับของศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมและผลกระทบจากการเรียนออนไลน์พบว่าสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้เด็กไทยมีพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งเพิ่มขึ้นเป็น 14 ชั่วโมงต่อวันนะครับเพราะส่วนใหญ่เรียนออนไลน์นั่งหน้าจอทั้งวันส่งผลกระทบต่อสายตารับประทานอาหารตามใจทั้งวันเสี่ยงภาวะอ้วนและที่น่าเป็นห่วงคือเด็กไทยมีกิจกรรมขยับร่างกายลดลงเหลือเพียง 17% อาจส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของเด็กอาจติดเป็นนิสัยในอนาคตนะครับ แพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรอธิบดีกรมสุขภาพจิตเปิดเผยข้อมูลครับพบว่า มีช่วงการระบาดโควิด -19 นี้ที่ทำให้มีผู้ใช้บริการสายด่วนสุขภาพจิต 1323 เพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับ นอกจากนี้ครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดก็ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละครอบครัวเป็นอย่างมากเกิดผลกระทบรุนแรงต่อเด็กและเยาวชนซึ่งอาจยังไม่มีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอขาดทักษะที่จำเป็นหลายอย่างในการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้รวมถึงการเรียนออนไลน์ที่สถาบันการศึกษานั้นจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเรียนผ่านหน้าจอเป็นสิ่งแปลกใหม่และมีข้อจำกัดมากมาย สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของทั้งผู้สอนและก็ผู้เรียนได้อย่างมากนะครับโดยเฉพาะเด็กและวัยรุ่นที่มีปัญหาสุขภาพจิตอยู่เดิมซึ่งโดยทั่วไปแล้วผู้ใหญ่ในครอบครัวสามารถเป็นแหล่งที่พึ่งทางใจให้เด็กที่กำลังประสบปัญหาได้โดยช่วยบรรเทาความวิตกกังวลปลอบประโลมใจให้ในสถานการณ์เช่นนี้ได้ครับ
ตอนนี้ทางกรมสุขภาพจิตเราทำเครื่องมือที่อยู่บนออนไลน์ คือเมื่อก่อนเราต้องดูเด็กในห้องเรียนใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครูสามารถสังเกตผ่านทางออนไลน์ บันทึกข้อมูล แล้วเราก็จะเชื่อมโยงกันว่าถ้าเขามีภาวะความตึงเครียดมาก คุณครูสามารถขอปรึกษากับทีมทางด้านสุขภาพจิตได้ เราก็จะสามารถดูแลเด็กที่อาจจะเริ่มตึงเครียดจากการเรียนออนไลน์นะคะ ส่วนฝั่งคุณครูก็เป็นคำแนะนำว่าตอนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนละอยู่บ้าน แต่ว่าต้องจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนะคะ จะจัดพื้นที่บ้านจัดช่วงเวลาการใช้ชีวิตยังไง เพราะเป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ขณะที่ปลัดกระทรวงศึกษาธิการคุณสุพัฒน์จำปาทองเปิดเผยครับว่าตามแผนงานถ้าวัคซีนไฟเซอร์เข้าไทยเดือนตุลาคม
เข้ามาได้ ตามแผนงานที่หลายๆคนบอกว่าจะเข้ามา ใน อาทิตย์แรกของตุลาคมแน่ๆ
จะสามารถฉีดให้กับเด็กๆอายุ 12-18 ปีได้หากนักเรียนระดับชั้นมัธยมและอาชีวศึกษาได้รับการฉีดวัคซีนครอบคลุมก็เชื่อว่าจะสามารถเปิดการเรียนการสอนตามปกติได้ในภาคเรียนที่ 2 ช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมนะครับซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเทอมไว้แล้วในส่วนของอาชีวศึกษาขณะนี้พบว่า 99% ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการฉีดวัคซีนและจำนวน 1 เข็ม 50% ได้รับจำนวน 2 เข็มครับ
ถ้าวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาได้ตามแผนงานที่หลายๆคนบอกว่าจะเข้ามาในอาทิตย์แรกของตุลาคมแน่ๆไฟเซอร์นี่จะฉีดให้กับน้องๆที่อายุ 18 ปีถึง 12 ปีนะครับลงมาก็จะทำให้โอกาสในการเปิดชั้นเรียนในระดับมัธยมและในระดับอาชีวศึกษามีความเป็นไปได้จริงอยู่ครับ